จะเอ๋ทุกคนคิดถึงผมไหมครับผมเนี่ยโคตรคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับทุกคนครับโอ้โหอย่างที่บอกนะครับทุกคนครับเอาไว้ผมหายผมจะมาทำคลิปแบบพากย์มาให้ทุกคนดูซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนครับโอ้ไม่ถึงสัปดาห์นะครับผมได้ทำการหายเป็นไข้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับโอเควันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปแบบแนวพากย์นะครับทุกคนครับ แต่วันนี้เนี่ยเอ้ยลืมเปิดคลิปโอ้โหเกินไป โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับปัง BAMBO TV ขำตัวเองว่ะเมื่อกี้เนี่ยลืมเปิดคลิปโอ้โหคุณผู้ชมครับขอไปด้วยนะครับ
Okay.
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกเลยนะครับผมได้ทำการหายเป็นไข้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับไอก็ไม่มีแล้วนะครับทุกคนซึ่งผมได้กลับมาทำคลิปแบบแนวพากย์มาให้ทุกคนดูแบบปกติเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วนะครับนะคุณผู้ชมนะ
Okay.
นะคุณผู้ชมนะโอเคและวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้จะมาทำคลิป reaction นะครับทุกคนครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับ ปั๊มทัวร์นาเมนต์แบบใหม่นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนครับแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมจะปั๊มทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะครับทุกคนครับ แบบ กด 4v4 แล้วก็กดที่ไปที่ตั้งค่าแล้วก็กดที่ ไปสู่หน้าล็อบบี้มันก็จะขึ้นทัวร์นาเมนต์8ทัวร์นาเมนต์นะครับทุกคนครับแต่ตอนนี้เนี่ย GM ก็ได้ทำการเอาออกแล้วนะครับทุกคนครับโอ้โห GM นี่มันช่างใจร้ายเสียเหลือเกินโอ้ ไม่สงสารสายฟรีอย่างเราเลยโอ้ นะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทุกคนปั๊มทัวร์นาเมนต์แบบใหม่นั่นเองนะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทัวร์นาเมนต์ของผมกันก่อนเลยนะครับทุกคนครับโอ้ ว่ามันมีเท่าไหร่โอเคไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ let's go โอเคครับทุกคนนี่เลยทัวร์นาเมนต์ของผมนะครับทุกคนครับมีแค่12ทัวร์นาเมนต์เองนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการปั๊มทัวร์นาเมนต์แบบเก่าก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นไหมครับทุกคนนะ
Okay.
โอเคกดเริ่มเกมไปเลยนะครับทุกคนครับ นี่มาเราแป๊บหนึ่งมาเข้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เรากดไปที่ตั้งค่าออกสู่หน้าล็อบบี้ ออกสู่ล็อบบี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าทัวร์นาเมนต์ของผมเนี่ยจะขึ้นแบบแต่ก่อนไหมครับเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย เรามาดูโอ้มีแค่12เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับทุกคนครับมันไม่ขึ้นนะครับทุกคนครับซึ่งผมบอกแล้วนะครับทุกคน GM ก็ได้ทำการเอาออกแล้วนะครับ
No.
สำหรับการปั๊มทัวร์นาเมนต์แบบเก่า แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสอน FC ของผมเองว่าปั๊มทัวร์นาเมนต์นี่ผมแนะนำว่าเลือกโหมดทั่วไปนะครับแล้วก็กดไปเลยนะครับนะคุณผู้ชม โอเคตัดมาที่ในเกมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
Okay.
อย่างแรกเลยเราต้องหาปืนนี่ไงปืนเอ้ยเย้ย เฮ้ย โอ้โหทุกคนโคตรเซ็งเลยผมจะมาสอนทุกคนแต่ว่าเจอคนดักรอแล้วโอ้ ไม่เป็นไร แต่ว่ามันก็ได้นะแบบนั้นมันก็ได้ทัวร์นาเมนต์มันได้แต่ว่าผมจะมาสอนทุกคนแบบอื่น โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูผมสอนกันเลยนะครับทุกคนครับกดไลค์ให้ผมทีนึงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม เข้าเกมเลย ก็โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเลือกลงกันที่หอนาฬิกานะครับ ซึ่งแน่นอนเมืองนี้นะครับมันมีถังแดงอยู่นะครับทุกคนครับ อย่างแรกเนี่ยเรากด เริ่มเกมแล้วก็ไปหาถังแดงกันเลยนะครับทุกคนครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำภาพเร็วนะครับทุกคนนะครับ
Okay.
โดดถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับหาปืนนี่ไงเจอปืนแล้วกระโดดลงแน่นอนผมจะไปหาถังแดง ปึ้มปึ้มเสียชีวิต โอ้โหแล้วก็กดออก โอเคครับผมนะคุณผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการออกเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูทัวร์นาเมนต์ของผมว่ามันจะขึ้นไหมครับ ส่วน เมื่อกี้เนี่ยมี12ทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทัวร์นาเมนต์จะขึ้นเท่าไหร่หลังจากที่ผมเนี่ยทำการยิงถังแดง ทำให้ทุกคนเสียชีวิตทำให้ผมเสียชีวิตในเกมนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเพื่อไม่การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูทัวร์นาเมนต์ กันพร้อมๆกับผมไปเลยนะคุณผู้ชมนะโอเคไปดูกันเลยโอเคคุณผู้ชมนี่กดไปที่
Okay.
clan แล้วก็กดไปที่ทัวร์นาเมนต์นี่ไง20ทัวร์นาเมนต์นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหมันขึ้นนะครับคุณผู้ชมโอ้โหดูดิ เมื่อกี้มี12แล้วก็ขึ้นมาเป็น20รวมเป็น8ทัวร์นาเมนต์นะครับ 1เกมเท่ากับ8ทัวร์นาเมนต์ซึ่งมันขึ้นแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ ทำแบบแต่ก่อนทำแบบสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับอยู่ที่12เหมือนเดิมแต่ว่า ทำแบบใหม่เนี่ยมันขึ้นนะครับทุกคนครับ นะทุกคนนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถ้าทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องผมนะครับทุกคนครับ ทุกคนนะ คลิปหน้าเนี่ยอยากจะให้ผมสอนเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
Okay.
นะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำคลิป reaction นะครับทุกคนครับส่วนใครที่อยากจะโดน reaction เนี่ยก็สามารถ กดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสุ่มนะครับ นะคุณผู้ชมนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบ เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมรักทุกคนนะครับผมรักทุกคนที่คอยดูคลิปของผม รักนะครับไปก่อนนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย let's go bye
แรกๆอะไรอะไรก็ดี นานๆก็หายก็หายทุกที เธอบอกว่าเรามันยังไม่เข้าตา